I'm Jesus.
What?
I'm motherfucking Jesus.
だってばよ。
Kneel before Jesus Christ!
แล้วครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shindo Life นะครับ มีการอัปเดต นี่แน่ มีการอัปเดตมาทางด้านของ เจ้านี่นะครับ โทรใหม่นะครับ ก็คือไอชูริเคนนะครับ ก็จะเป็นดาวกระจายหิมะนั่นแหละ มันก็จะ drop ที่เมืองฮาร์สนะครับฮาร์สก็คือนี่เมืองน้ำ เวลา drop นะครับ 10:05 น.ก็โอกาส drop ก็1/25นะครับ ก็ไปหากันได้ คอนซัมนะครับผม ก็จะเป็นในหมวดของ เอาไว้ดื่มเพิ่มนี่เพิ่มพลังเลย เจ้านี้ชื่อว่า Gingerbread Man ก็มัน drop ช่วงเวลา 9:25 นะครับ ที่เมืองดูเนส ส่วนโอกาส drop ก็1/25 เลยนะครับ เมืองดูเนสก็นี่ครับ จะเป็นเมืองทราย จากนั้นก็ weapon นะครับ weapon นี่มีอัปเดตมาทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน นี่ เมืองฮาร์ดแล้วก็เมืองนิมบัส เรามาที่เมืองฮาร์สก่อนก็แล้วกัน ชื่อว่า Candy Blade นะครับ drop ตี 5นะครับ แล้วก็ 5 โมงเย็น 15 นาที โอกาส drop เท่ากันหมดเลยนี่หว่า 1/25 อันนี้ที่เมืองฮาร์สก็จะเป็นเมืองน้ำ ส่วนเจ้านี่คริสต์มาสชิเซน คริสต์มาสชิเซน ชิเซนนี่รู้สึกว่าในเกมนี้มันจะแปลว่าเซนจูใช่ไหมคริสต์มาสเซนจูงั้นหรือจะ drop ที่เมืองนิมบัสนะครับ นิมบัสก็เมืองคลาวนั่นเอง ส่วนเวลา drop ก็ตี 4:25 กับ 4 โมงเย็นนะครับ โอกาส drop ก็เท่ากันเลย 1/25 จากนั้น มาในช่วงของโหมดมีการอัปเดตมานะครับ นี่ เป็นโหมด Santa Platinum Winter ก็เห็นชื่อว่า Platinum นี่คงไม่ต้องนึกถึงอะไรแล้ว นี่เลย Star Platinum ไง มันจะ drop ที่เมืองนิมบัสเหมือนกันนะครับ นิมบัสเมืองนี้ จากนั้น เวลา drop ก็ตี 1:15 แล้วก็บ่ายโมง 15นะครับ เวลาเดียวกัน AM PM เลย โอกาส drop ก็โอ้เท่ากันเลย ส่วน Miss หรือว่าอื่นๆนะครับ นี่เลย มีคาถาอัปเดตเข้ามานะครับ 3 อย่าง Slide Summon มันจะเป็นเหมือนพอกดแล้วมันจะนั่งรถเลื่อนอ่ะ แล้วมันก็ลอย ลอยล่องลอยขึ้นไปนะครับ ก็มันจะ drop ที่ Ember นะครับ นี่ drop แถวๆตรงนี้เลยรู้สึกว่า มันจะมี ในช่องของ ผู้พัฒนาเกมนะครับเขาแคปหน้าจอมาแล้วก็มันจะมี เนี่ยม้วนคัมภีร์ drop อยู่ตรงนี้เนี่ย นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ drop ตอน 7:15 นะครับ แล้วก็ 1 ทุ่ม 15 Slime Bomb อันนี้ก็ drop ที่วังนิมบัสนะครับ เวลา drop ก็ 6:35 กับ 6 โมงเย็น 35 นะครับ โอ้ rarity 25 เท่ากันหมดเลย ส่วนอันนี้นะครับ Shadow Snowman drop ที่เมืองโอบิลิงโอบิลิงก็นี่น่าจะเมืองร็อกนะครับ เวลา drop ก็บ่าย 2:45 ตี 2:45 กับบ่าย 2:45 นะครับ โอ้โห โอกาส drop 1/5 เอง โอ้อันนี้น่าสนใจนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นพวกคาถาตรงนี้ใช่ไหมกดแล้วมันจะมี snowman ออกมาหลายๆตัว จากนั้นก็ล็อกเป้าโจมตีคู่ต่อสู้ แล้วก็ทำให้ คู่ต่อสู้กลายเป็นน้ำแข็งนะครับ น่าสนใจ น่าสนใจเลยทีเดียว
Wow!
เจ้าเฟดนะครับ ผมมีวิธีโซโล่อยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยคุณผู้ชมต้องมีเทนโกกุนะครับ หรือว่าเนตรจุตินั่นเอง แล้วก็ต้องมี skill 3 กับ skill 2 นะครับ element นี่เราจะใช้เป็น ผมแนะนำนะครับ สายฟ้ากับไฟ มันจะแรงมาก โดยเฉพาะไฟนะครับนี่ไอ้พวก skill ที่มันเป็นนี่หลายๆอันนี่มันจะแรงมาก ส่วนสายฟ้าก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับเซนบอนนะครับ แล้วก็อันนี้ Dragon Bomb จากนั้นเราก็จะใช้เป็นสัตว์หางนะครับ สัตว์หางผมแนะนำเลยก็คือ9หางนะครับ ทีนี้เราก็ไปยืนอยู่ระยะไกล ตรงที่บอสมันไม่มาตีเรา โอเคนะ เดี๋ยวผมสาธิตกับบอสให้ดู แต่เงื่อนไขเลยก็คือเราต้องเจอบอส ช่วงก่อน 5 นาทีที่มันจะหมดเวลานะครับ ไม่งั้นเราจะตีไม่ทัน บอสอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ ดูนะครับ นี่เห็นไหม ปาดาวกระจายไปแล้วแต่บอสมันไม่มาตีเรา จากนั้นเราก็รัวอัด skill ใส่มันเลยครับ G แล้วก็ B จากนั้นระเบิดห่วงล้อจุติไปครับ แล้วก็สถางคำราม แล้วก็ จากนั้นก็บอลสัตว์หาง แล้วก็กระสุนวงจักรล่องหน มีอะไรใส่ไปให้หมดเลยครับ ใส่ไปแบบ รัวๆ ไปเลยดาวกระจายวงจักร เห็นไหม โอ้ บอสเลือด 900,000 อะ แป๊บเดียว บอสเลือด 900,000 นี่โหแป๊บเดียว ส่วนใครที่ได้เฟสมาแล้วนะครับ นี่ เฟสอันนี้ ผมแนะนำให้หาไอ้เจ้า นี่ก่อนนะครับ Ember Fade ผมแนะนำให้หามันก่อนเลย เพราะว่า มันจะมี skill ที่คล้ายๆกับ เจ้าเทนโกกุนะครับ skill 3 นี่มันจะเป็นแบบนี้ ดูทำ damage ทีละ 15,000 แล้วนับดูกี่ที ยิงไปทีนึงก็ damage น่าจะแสนกว่าละ รวมอันนี้ด้วย 12,000 12,000 12,000 12,000 เป็นไง คือเราสามารถโซโล่ สามารถโซโล่บอสได้สบายเลยนะ แล้วก็มีอัปเดตมานะครับ free spin นั่นเอง Happy Holiday here is free spin โอเค Exit ได้มา1 spin นะครับ ก็ เฮ้ย เพิ่งสังเกตนะเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์หิมะด้วยอ่ะ โอ้สวยสวย นะครับ เฮ้ย นี่มันใครน่ะ ดูนะ ขอแค่ชุดเดียว อ้าว มาตีไม่ได้เหรอ โอ้ย ครับก็ อัปเดตนี้น่าจะมีแค่นี้แหละครับ มีทั้งหมด1 trial 2 1 quantum แล้วก็2 weapon นะครับ 1 โหมด อื่นๆอีก 3 นะครับ ก็สามารถไปหากันได้นะครับผม ก็อัปเดตนี้จะเป็น ทีมของคริสต์มาสนั่นเองอ่ะ free spin อีกแล้วอ่ะ โอเคครับ ผมก็ต้อง ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมห่มผ้ากันนะจ๊ะ ประเทศไทยมันหนาว บ๊ายบายจ้า
Bruh.